วู้แหม่ สุดยอดเลย แล้วก็ขอ เราจะรับชมคอนเสิร์ตด้วยความสนุกขอน้องๆลงจากด้านล่างเวทีนะคะ ให้ลงด้านล่างเวทีอย่าขึ้นเวทีนะคะ แล้วก็ขออนุญาตไม่ขยับเก้าอี้มานะคะ <laughs> โอเค และตอนนี้ค่ะ ไปพบกับนะคะสาวสวยเสียงดีนะคะ ขอเชิญทุกท่านค่ะ คุณต่าย อรทัย
บัดนี้น้องสิขอเด้อส่งแห่งอาย คนไทยนางเอ๋ยฝากถ้อยคำนำส่งแห่งใจได้ อายเอ๋ยยามคำจนเด้อมายืนจอง ต้องทำงานหาเอาแห้งทุ่มเทเข้าใส่ เห็นใจที่เห็นอายสู้ งาน โอ้น้องเอาใจซอยไอ้แม่นทุกด้าน ถ้ามีแนวใดเราซอยได้ให้ไอ้ส่งข่าวได้ ไอ้เอ่ยขันใส่งานเด้อแม่นบ่ได้ บ่าวคนไทยเอ่ยขอเอาใจซอยไอ้ข้าว ไอ้นั้นอย่าได้ หวั่นไหว เราจะผ่านความยุ่งยากนี้ไปพร้อมกัน มีหาเป็นภูมิต้านทานกันและกันเป็นภูมิคุ้มใจ เอาใจซอยเด้อแม้ไอเจอปัญหาใดๆส่งหามานั่งใกล้ๆส่งกำลังใจมาคอยสา หาความเอื้อเฟื้ออยากเอาเรือบ้านเมืองมนต้องใช้ทุนความอดทนและใจจนสองเราจึงเจอ ฝุ่นควันเพื่อนกายแต่หัวใจยังให้เพื่อนมือ น้ำใจและความเอื้อเฟื้อน้องยังมีเหลือเฟือ เสมอ อายเอ่ยหัวเราเดินยังเจอความท้อ บ่นานดอกหากหัวใจอายบ่ยอมแพ้ได้ โอ้น้องไว้นะจายังได้อายว่า บางคนงามเอ่ยพาหัวใจสู่งานเปื้อนฝุ่นมนุษย์ตักน้องสองใจ เราจะผ่านความยุ่งยากนี้ไปพร้อมกัน มีหาเป็นภูมิต้านทานให้กันและกันเป็นภูมิคุ้มใจ เอาใจซอยเด้อแม้ได้เจอปัญหาใดๆส่งหามานั่งใกล้ๆส่งกำลังใจมาคอยสา หาความเอื้อเฟื้ออยากเอาเรือบ้านเมืองมนต้องใช้ทุนความอดทนและใจจนสองเราจึงเจอ ฝุ่นควันเพื่อนกายแต่หัวใจยังให้เปื้อนมือ น้ำใจและความเอื้อเฟื้อก็ยังมีเหลือเฟือ เสมอ อายเอ่ยโอ้เดาเดยยังเจอความท้อ บ่นานดอกหากหัวใจอายบ่ยอมแพ้ได้ โอ้น้องให้นะเจอยังได้อายว่า บางคนงามเอ่ยพาหัวใจสู่งานเปื้อนฝุ่นมนุษย์ตักน้องสองใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเสียงปรบมือนะคะรอยยิ้มกำลังใจของพี่น้องชาวโคราชนะคะ ที่วันนี้มาให้กำลังใจกันนะคะ แล้วก็มาซื้อของในวันนี้นะคะ ที่สยามวิสโก้ในวันนี้นะคะก่อนอื่นต้องขอบคุณยูนิลิเวอร์นะคะยูนิลิเวอร์ที่ จัดครบรอบฉลอง 5 ปีนะคะ ให้กับสยามวิสโก้ในวันนี้นะคะ แล้วก็ทำให้เราทุกคนได้มีโอกาสกลับมาเจอกันนะคะ ในรอบหลายปีมากๆนะคะ คิดฮอดกันบ่เนาะ
เดี๋ยว มาโคราชต้องพูดแบบโคราช
ฮะ
มาโคราชต้องพูดแบบโคราช
พูดแบบไหนอะ
มาโคราช
แบบไหนเนาะอาจารย์
เอาสำเนียงโคราชอ่ะ
สำเนียงโคราช
ครับให้พี่
โอ้ยข้างหน้าต้องสอนแล้วล่ะค่ะ
ว่า
ฮะไม่ถ้าต่ายจะถามว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพี่น้องชาวโคราชนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวโคราชเนี่ยต้องจะพูดยังไงคะแม่ แล้วพี่น้องชาวโคราชต่อนะคะ อ๋อสวัสดีค่ะพี่น้องชาวโคราช สำเนียงทำไมมันเพี้ยนจังเลยล่ะ
ปีหน้าได้มาอีกพูดชัดๆไว้
ค่ะ
ปีหน้าได้มาอีก
จริงเหรออุ้ยเดี๋ยวกลับจากลงเวทีต้องกลับไปฝึกแล้วค่ะ ปีหน้าจะได้มา
ให้มาป่ะ
ให้มาไหมคะให้มาไหม นะคะเพราะว่าเราไปฝึกภาษาโคราชนี่แหละเดี๋ยวจะตั้งใจนะคะเอาใหม่เอาใหม่เพราะเมื่อกี้เนี่ยพยายามแล้วนะคะมันเพี้ยนออกอุบลราชธานีเสยเลย
เดี๋ยวกลับไปให้ตั๊กแตนฝึกให้เลย
อ่า
ตั๊กแตนสองคำ
จะได้ไหมล่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวโคราชแต่ไม่นะ
ได้แล้ว
แต่เขาอะจะสอนแต่สองคำสองคำสองคำหรือเปล่า
สวัสดี
สวัส
ดีค่ะ
ดีค่ะ น่ารักมากนะคะมาเยือนถิ่นน้องสาวนะคะ ดีใจจริงๆนะคะที่ได้กลับมาในรอบคือนานมากนะคะก็ กับพี่ๆน้องๆทีมงานพนักงานนะคะได้ไปต้อนรับก็เล่าให้ฟังอยู่ว่ามาเจอกันอีกแล้วพี่ต่ายเราเจอกันก่อนโควิดจะมาต่ายเคยมากับทีมงานแดนเซอร์แล้วแต่ว่าวันนี้ น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมาในรูปแบบงานแบบนี้ที่มาพร้อมกับอาจารย์นักดนตรีแบบเต็มวงแล้วก็เต็มโชว์ในวันนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเสียงปรบมือให้กับอาจารย์นักดนตรีเป็นกำลังใจให้ด้วย พอยิ่งช่วงหน้าฝนนะคะเราต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่ให้โอกาสเพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนงานคอนเสิร์ตของเราก็จะน้อยลงนะคะนานๆทีได้มีโอกาสมาเจอกันนะคะ
เย็นอย่างนี้ปลอดภัย
ใช่ค่ะ
เย็นด้วย
ใช่ค่ะข้างนอกน่าจะฝนเทลงมาแล้วแหละ
เย็นด้วยของเยอะด้วย
อบผ้ามาก
ค่าตัววันนี้ ไม่น่าเหลือครับดูซิเริ่มเดินดูของ
ๆคุ้มมากนะอาจารย์วันนี้จะบอกว่า หลังจากจบคอนเสิร์ตแล้วทุกคนมีลุ้นนะคะนอกจากทุกแผนกอยู่ในนี้สินค้าทุกชนิดทุกประเภทเลยลดคุ้มมากๆแล้วก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นใครที่ซื้อสินค้าครบ299มีสิทธิ์ลุ้นถ่ายรูปโพลารอยด์บนเวทีคอนเสิร์ตพร้อมกับต่ายอรทัยหลังจากจบคอนเสิร์ตด้วย20ท่านเท่านั้น
โอ้
นี่คุ้มมากๆนะคะในใครซื้อครบ229 บาทแล้วบ้าง299เอา299ครบไหมคะถึงไหมเนี่ยนับอยู่เกือบจะถึง20คนแล้วนะ นี่ วันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ทำให้เราได้มาเจอกันต้องขอบคุณคุณพันเลิศวิชาพินประธานกรรมการบริษัทสยามวิสโก้จำกัดนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณวิชุดาพรหมโมบลรองประธานกรรมการในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเสียงปรบมือดังๆให้ผู้ใหญ่สักนิดนึงค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เอาละ 5-6 ปีที่ผ่านมาที่เรามาเจอกันที่นี่บางคนก็อาจจะมาเจอกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วปีนี้กลับมาเจอกันอีกนะคะขอบคุณสำหรับ เส้นทางและจุดเริ่มต้นที่สำคัญในชีวิตของต่ายด้วยนะคะ20 ปีกับเส้นทางเพลงลูกทุ่งมีความหมายมากนะคะรางวัลที่ได้รับนี่คือ โอกาสที่ ยังได้ร้องเพลงกับเส้นทางนี้มานานคิดว่ามากกว่ารางวัลอื่นๆที่เราได้รับนะคะ ขออนุญาตนำพาทุกท่านนะคะบทเพลงเหล่านี้ที่เคยให้กำลังใจต่ายอรทัย ยังจำกันได้บ้างไหมเนาะ จำกันได้ช่วยกันร้องดังๆเป็นกำลังใจให้ต่ายและทีมงานด้วยนะคะ ขออนุญาตทักทายฝั่งด้านข้างด้วยนะคะ เอาฟังนี่น้ำฟังนี่น้ำเด้อ หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าๆกอดกระเป๋าใบเดียวติดกาว กราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบม.ปลายลาทุ่งดอกคูณสวัย มาอาศัยใช้ผ้าพาโบ เอาแรงเป็นทุนสู้งานเงินเดือนต่ำๆเก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำก่อความหวังบนทางพื้น สังคมเมืองใหญ่ ขาดแคลนน้ำใจเจือจุนใช้ความอดทนเพิ่มทุน ให้ยืนสู้ไหว อยู่เมืองสวรรค์ แต่เป็นคนชั้นติดดิน เป็นผู้รับใช้จนชินหูได้ยินแต่คำสั่งงาน แต่ยังยิ้มได้ เพราะใจเมื่อดอกยาบาน อยู่ในที่ต่ำชั้น แต่ก็บานได้ทุกเวลา หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าๆแต่ใจสาวพอได้ราคา หวังไว้วันหนึ่ง เรียนจบช้าที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอก ถ่ายรูปปริญญา วัน มาบ้าน เรา ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเงินรางวัลด้วย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ โอ้วันนี้ออกมาสองเพลงได้200แล้ว ส 300แล้ว อุ้ย400แล้วเหรอ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ได้ไหมแม่จ๋า โทรหาแน่เด้อจำเบอร์โทรน้องได้บ่ น้องจะเฝ้ารออ้ายโทรหาเวลาเลิกงาน มีเรื่องเว้าน้ำอยากคุยสองคนเท่านั้น วันก่อนที่เราพบกันคนหลายน้องเว้าบ่ได้ เสียใจแท้แท้ จึงเทใจโคเรื่อยมา เป็นที่ปรึกษาคอยปรับทุกข์เวลาวุ่นใจ จากพ่อแม่มา ที่พึ่งหนึ่งเดียวคืออายถึงตัวทำงานไกล แต่ใจ หาเป็นห่วง เบอร์เก่าเวลาเดิมช่วยเติมเสียงให้ได้ เป็นวิตามินสร้างภูมิคุ้มกันความเหงา พอได้ฟังเสียงคือจังบ่ได้กินข้าว เคยทอดบวกกับความเหงา นั่งเฝ้ามือถือคือบ้า โทรหาในเด้อ กดเบอร์ที่ใจเฝ้าจำ มีผู้อยู่นำอย่าได้ทำเป็นลืมเวลา มีเรื่องอยากถามเก็บไว้นานยันใจอ่อนล้า เอาไว้บัดอายโทรหา ค่อยปรึกษากันสอง ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะโอ้ยขอบคุณแฟนคลับตัวน้อยด้วยนะคะ รู้จักไหมเนี่ยชื่ออะไรลูก ฮะ ไต่ออยชัย เรียกชื่อยังไม่ถูกเลย กินนมมาหรือยังเนี่ยกินนมไหมยัง เอาตังค์ไปซื้อนมไหม เอาเปล่า ยิ้มอย่างเดียวเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ กินข้าวมาเลยยังค่ะ ปลากระป๋องอยู่ข้างๆนั่นเด้อ เว้ย ว่ามากเลยหิวข้าวแบบ <laughs> ชอบยี่ห้ออะไรคะชอบยี่ห้ออะไร กินข้าวอะไรยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออาย คือทอดหลายหลายหัวใจให้โทรมา ทาง นักดังแต่อายทางมาไกลเพื่องานทำซื้อบัตรเติมเงินแต่จำมือถือโทรตามทางใจ งานหนักบ่อายเจ้านายใจดีบ่ ข้าจ้างใครขอ ได้ตามที่รอบ้างไหม สู้งานนานเงินเหงื่อแลกเงินฟังแล้วเห็นใจ สุขภาพพลานาไหม เป็นจังไรห่วงใยเหลือ เอาช่วยกันหน่อยเร็ว แซ่บบ่ล่ะ มอนอายอย่าทำงานเพลิน ทำเงินจนเกิน กำลัง กินข้าวและยังอีกครั้งกับคำถามนี้ เป็นห่วงอีหลี คนดีที่ใจเฝ้าหวัง เหตุงานสายบัตรเติมใจน้องใกล้หมดตัง เอาไว้เมื่อใดว่างว่างคอยมานั่งกินข้าวนำกัน โอ้โหปรบมือให้ตัวเองดังๆด้วยนะคะขอบคุณนะคะ เพลงไหนขึ้นมาก็ร้องนะคะช่วยกันดังมากๆนะคะ ฟังนี่มีของกิน เป็นอาหารข้าวฟังนี่เป็นผักและผลไม้ล่างปากต่อกินข้าวแล้วเนาะ
ครบเลยครบเลย
<laughs> ครบเลยเอาครบจริงๆนะอาจารย์
เดินเดินฝั่งนี้เสร็จไปเดินฝั่งนี้
ของใช้ในบ้านทุกอย่างเลยสีซักผงซักผ้าเอียงก็ได้เบิดน่ะ
ได้หมดครับ
ข้าวของต้องใช้ได้หมดของกินก็ครบ
ครับ
สำอางนี่เราเป็นผู้หญิงอยู่กับการแต่งเนื้อแต่งตัวเราก็ได้แล้วนะ
พี่ต่ายชอบผลไม้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราเดินผ่านแล้ว
ต้องซื้อกลับ
เหมาค่ะเหมาเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวแล้วคอนเสิร์ตกันเด้อจิไปเหมาผลไม้กลับ
พี่ต่ายถามหาทุเรียนครับมีเปล่า
มีบอจ้ามีบอ
เขาไม่เอาเข้ามาขายข้างในมันกินกันสิ
เออมันไปได้อยู่แต่ว่าเราจะนั่งชมคอนเสิร์ตกันได้นานแค่ไหนเนี่ยนะ
ใช่
นะคะ
มี น้องสาวสวยเขาอยาก
เอ้
ค่ะ
คุยด้วย
ยโอเค โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณต่ายนะคะโอ้โหเมื่อสักครู่นี้ถามว่ากินข้าวหรือยังเนาะ
สวัสดีนะคะ ค่ะกินข้าวหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณต่ายแล้วคุณต่ายล่ะคะ
อ๋อ หิวเลยค่ะตอนนี้
หิวด้วย เดี๋ยวเหมาค่ะนะคะแต่ว่าสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างคะมาที่โคราชฉลองครบรอบ5 ปีวิชโก้โฮเทล
จริงๆต้องขอบคุณสยามวิสโก้นะคะที่ปีนี้ครบรอบ5ปีที่
ค่ะ
ฉลองนะคะให้แฟนๆบ้านเราได้มาชมคอนเสิร์ตแล้วก็ได้มาช็อปในสินค้าที่คุ้มมากๆแล้ว
ค่ะ
ยังนึกถึงต่ายอรทัยนะคะแล้วก็ทีมงานเราได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งคือดีใจมากขอบคุณที่ไม่ลืมแล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสอีกครั้งค่ะ
ดีใจ ค่ะทุกคนรักนะคะพี่ต่ายอรทัยมากๆเลยแล้วก็ในโอกาสนี้ท่านผู้บริหารของเราค่ะก็ได้เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วเช่นกันแล้วก็จะได้มาถ่ายภาพร่วมกันเพราะฉะนั้นข้างล่างนะคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวเราได้ร่วมถ่ายภาพนะคะตรงนี้ด้วยกันค่ะนะคะในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการบริษัทสยามวิสโก้จำกัดนะคะคุณพันเลิศวิชาพินค่ะด้านบนเวทีพร้อมด้วยท่านรองประธานกรรมการบริษัทสยามวิสโก้จำกัดนะคะคุณวิชุดาพรหมโมบลค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ5 ปีแล้วค่ะ
ค่ะรวมไปถึงท่านผู้บริหารนะคะจากทาง ยูนิลิเวอร์ด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวภาพแรกนะคะเราจะถ่ายนะคะจากด้านล่างขึ้นมานะคะ ซึ่งขอ เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญท่าน คุณพันเลิศนะคะได้